สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรุ่นใหม่ล่าสุดของ Rado Original DiaStar ไซส์ สามสิบแปด มิลนะครับ รุ่นนี้เพิ่งเข้ามาได้เพียงวันเดียวเท่านั้นนะครับ ที่ Rado Central World อาร์ หนึ่งสองหนึ่ง หกหนึ่ง หกสี่สาม นะครับ การแกะลวดลายพื้นหน้าปัดก็ถือว่า สวยงามมากครับ แล้วก็ตัวเคสตรงนี้จะเป็น Ceramos นะครับ Ceramos ก็ทำมาจากไฮเทคเซรามิก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผสมอลลอย เข้าไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวสายก็เป็นสายแบบใหม่ buckle บานพับคู่นะครับ ปีกผีเสื้อ แล้วก็กันน้ำ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ แล้วก็มีใบ การันตี ห้า ปีนะครับ warranty ตัวเครื่อง ห้า ปี เป็นเครื่องรุ่นใหม่แล้วนะครับ รุ่นนี้ เครื่อง Nivachron Adjust Fine Position นะครับ กันน้ำ ร้อย เมตร กระจกซัฟไฟร์ตัดแสง แล้วก็มี Super-LumiNova นี่ครับ สวยงาม แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น Jubilee เอ่อ เป็น เพชรสีฟ้านะครับ ด้านใน นะฮะ แกะลวดลายสวยงามมากครับ ไซส์ สามสิบแปด มิล ครับ สามสิบแปด มิล แกะพลาสติก ซีลพลาสติกออกมาให้ดูนะครับ ถึงความสวยจริงๆของรุ่นนี้นะครับ ความเงา ความวาวของตัว body ตัวเคส ตัวเรือน ก็จะเป็นทรงกระจกตัดเหลี่ยมเช่นเดิมครับ ไซส์ สามสิบแปด มิล ขึ้นข้อมือก็ถือว่าสวยงามมากครับ ก่อนที่ผมจะซีลพลาสติกเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่จะโชว์ก็เดี๋ยวขึ้นข้อมือให้ดูครับ แล้วก็ตั้งเวลาให้ดู เดี๋ยวไปดูการตั้งเวลานะครับ เดี๋ยวมาตั้งเวลาให้ดูนะครับ วิธีการตั้งเวลาของ Original DiaStar ก็ดึงออกมาเบาๆครับ step แรกก็จะเป็นวันวันที่ step ที่สองก็เป็นเวลาครับ ไม่ใช่กระชากนะครับ การสะกิดเบาๆฮะ แล้วก็หมุนไปข้างหน้า ถ้ารุ่นนี้จะหมุนขึ้นนะครับ เช็คว่าวันที่เปลี่ยนอย่างอันนี้วันที่ไม่เปลี่ยนนะรู้เลยครับว่าเป็นช่วงกลางวันเที่ยงวันนั่นเอง วันนี้วันที่ วันที่สิบ อ่า ผมก็ดึงมา step แรกแล้วก็หมุน หมุนลงฮะ อันนี้หมุนขึ้นน่ะจะเป็นเปลี่ยนวัน เปลี่ยนวันที่ครับ อันนี้ก็ตั้งเป็นวันที่สิบเลยครับ เพราะว่าผมเช็คเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ step สองก็จะเป็น step สองเป็นวันนะครับ ตั้งเป็น Saturday Friday แล้วก็ Saturday เดี๋ยวตั้งก่อนวันหนึ่งก็แล้วกันครับ เพราะว่าผมหมุนเลยรอบเที่ยงวันมาแล้ว เป็น Friday ก็แล้วกัน
ช็อปครบจบในที่เดียวกับบริการ Central e-Ordering Cannot find what you're looking for? Let us help you with Central e-Ordering.
นี่เป็น Friday ก็ตั้งเป็นวันที่เก้านะครับ
What you want from the whole selection of our store. With home delivery and in-store pickup available. Simply let any of our staff know to get what you want with Central e-Ordering.
ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับ วันที่เก้าเสร็จดึงมา step สองครับ แล้วก็หมุนไปข้างหน้านะครับ หลีกเลี่ยงการหมุนทวนนะครับ หมุนเข็ม ถ้ารอบนี้จะเป็นรอบเที่ยงคืน วันที่เปลี่ยนครับ แล้วก็มาเช็คเวลาปัจจุบัน
ช็อปห้าอุณลุแลกคะแนนลดสี่สตาร์สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่ใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิต
นี่เที่ยงวันวันที่ก็จะไม่เปลี่ยน
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อแลกคะแนนสะสมตามยอดใช้จ่ายที่กำหนด ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม
สามโมงยี่สิบห้า
ที่เซ็นทรัลทุกสาขา
ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงยี่สิบห้านะครับ นี่ก็เรียบร้อย แล้วก็ขึ้นลานสัก ยี่สิบ รอบ สิบห้า รอบ สามสิบ รอบได้หมดนะครับ เป็นเครื่อง แปดสิบ ชั่วโมงครับ รอบเต็มจริงๆนะน่าจะอยู่ประมาณ หกสิบ ชั่วโมงได้ เอ้ย ประมาณ ห้าสิบ รอบได้ครับ อันนี้ผมหมุนไว้พอคร่าวๆครับ แล้วก็ผมก็จะซีลพลาสติก เดี๋ยวผมขึ้นข้อมือให้ดูก่อนครับ ก่อนที่ผมจะซีลกลับไปโชว์เหมือนเดิม
For more information, please contact our Western Union counter or information desk or call center. Thank you.
เนี่ยขึ้นข้อมือก็ประมาณนี้ครับ ไซส์ สามสิบแปด มิล สวยงามครับรุ่นนี้รุ่นใหม่ล่าสุดละ เป็น อ่า บลูนะครับ Blue Jubilee Jubilee ด้านในนะครับ แวะเข้ามาชมได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ